สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับเป็นช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวอ๊อกฟอร์ดทีมคนไทยที่ผลงานสุดร้อนแรงในลีกวัน สำหรับสโมสรในอังกฤษนะครับที่มีคนไทยเป็นเจ้าของที่หลายๆคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนั่นคือ Leicester City ครับที่บริหารโดยกลุ่ม King Power ของคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาซึ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นบริหารงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับล่าสุดเนี่ย Leicester City ก็สามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้สำเร็จนะครับจากการเอาชนะเชลซีไปหนึ่งต่อศูนย์จากการยิงไกลสุดสวยของยูริเตเลมองนั่นเองนะครับผมแต่ก็ยังมีอีกสองทีมครับในเกาะอังกฤษที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนะครับอีกหนึ่งทีมครับคือนกเขาแมวเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ของคุณเดชพลจันทร์สิรินะครับที่เป็นเจ้าของแบรนด์ Select Tuna ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันนั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งทีมคือ The Yellow Oxford United นะครับซึ่งทีมนี้กลายเป็นทีมที่ร้อนแรงมากๆครับในฤดูกาลนี้หลังจากที่ทางบิ๊กเสือคุณสำริดธนการชนะสุดอดีตผู้ร่วมทุนกับกลุ่มคุณหญิงศศิมาศรีวิกรที่ถอยออกมาจากเรดดิ้งแล้วบิ๊กเสือเนี่ยก็มาลุยเดี่ยวด้วยการเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมในลีกวันอย่างอ๊อกฟอร์ด ยูไนเต็ดจากประธานคนเก่าอย่างดาริวเอลส์ในเดือนกุมภาพันธ์เมื่อปี สองพันสิบแปด เมื่อ สาม ปีที่ผ่านมานะครับและบิ๊กเสือเนี่ยพอมานั่งเป็นประธานสโมสรคนใหม่ของอ๊อกฟอร์ด ยูไนเต็ดก็ทำให้ทีมทีมนี้กลับมามีชีวิตชีวาและผลงานดีขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาครับโดยการเข้ามาของบิ๊กเสือนะครับก็ทำการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมนะครับทำการเปลี่ยนแปลงเดเร็กฟราซัคเคอรีนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นรักษาการของออกฟอร์ดแล้วก็ถูกปลดไปแล้วก็เป็นคาร์ลโรบินสันกุนซือที่มีประสบการณ์กับชาลตันและก็มิลตันคินส์ดอนนั้นมาคุมทัพเมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคมเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับผมซึ่งในปีนั้นเนี่ยทางด้านของออกฟอร์ด ยูไนเต็ดจบที่ สิบหก ของตารางนะครับและพอมาถึงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับบิ๊กเสือเนี่ยได้บริหารงานแบบเต็มตัวบวกกับคาร์ลโรบินสันนำทัพคุมทีมข้างสนามแบบเต็มที่ครับ ซึ่งในซีซั่นนี้ครับมีการเสริมทัพเข้ามาสู่ถิ่นคาซามสเตเดียมอยู่หลากหลายคนเลยนะครับทั้งการซื้อขาดและก็ยืมตัวครับมีการซื้ออาร์มานีริเทอร์จากเซาท์แฮมป์ตันโทนี่แม็กมาฮอนจากแบรดฟอร์ดแคมรอนนอร์แมนจากคิงส์ลินทาวน์ครับหรือว่าจะเป็นเจมี่แม็กกีจากควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ฮาวิแบรดบูรีจากวัตฟอร์ดเจมี่ฮันสันจากดาร์บี้เคาน์ตี้แมทธิวเทเลอร์จากดาร์บี้เคาน์ตี้และก็มาร์คซีเคสจากเกรนเนวอนในลีกของไอร์แลนด์เหนือนะครับแล้วก็มีการยืมตัวผู้เล่นมาหลากหลายคนจากทีมดังๆเข้ามานะครับไม่จะเป็นซามิคาริเตอร์จากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลุคกาบาตจากเอเวอร์ตันมาคัสบราวเน่จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแซมสมิธจากเรดดิ้งริกกี้โฮเมสจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโจนาธานมิเชลจากดาร์บี้เคาน์ตี้จอร์แดนเกรแฮมจากวูล์ฟแฮมป์ตันวอนเดอร์เลอร์อาเมดคาชีจากทรัวและก็เชโรมซิงแคลร์จากวัตฟอร์ดนะครับและก็ในฤดูกาลนั้น ออกฟอร์ดผลงานดีขึ้นจากปีก่อนครับถึงแม้ว่าจะดีขึ้นไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าก็จบที่สิบสองของตารางจบครึ่งบนของตารางนั่นเองนะครับผมมาถึงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบนะครับคาร์ลโรบินสันเนี่ยพาทีมจบที่สี่ของศึกลีกวันนะครับผมโดยมีแต้มตามห่างรอตเทอร์แฮมทีมอันดับสองที่ได้เลื่อนชั้นอัตโนมัติเนี่ยเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นแม้ว่าจะพลาดโอกาสการจบที่สองแบบน่าเสียดายแต่ว่าออกฟอร์ดเนี่ยก็ยังคว้าสิทธิ์ลุ้นการเลื่อนชั้นในการไปเตะเพลย์ออฟได้นะครับโดยไปเจอกับพอร์ตสมัธทีมอันดับที่ห้าของลีกนั่นเองครับโดยเกมแรกนะครับออกฟอร์ดเนี่ยไปเยือนพอร์ตสมัธแล้วก็เสมอกันไปที่ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สองเนี่ยต้องมาเล่นกันในบ้านที่คัสซัมสเตเดียมและก็เสมอกันสกอร์เดิมครับที่ หนึ่งหนึ่ง รวมผลสองเกมเนี่ยเสมอกันที่ สองสอง ต้องตัดสินกันที่การดวลจุดโทษนะครับแล้วก็ผลปรากฏว่าออกฟอร์ดยูไนเต็ดนั้นแม่นกว่าครับเอาชนะพอร์ตสมัธไปได้แบบสุดระทึก ห้าประตูต่อสี่ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในการชิงตั๋วเพลย์ออฟหนึ่งเดียวที่จะกลับขึ้นไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนั่นเองครับโดยไปเจอกับวีคอมวันเดอร์เลอร์ของอาคินเฟนวาหลายๆคนน่าจำอาคินเฟนวาได้เป็นอย่างดีครับตอนนั้นครับออกฟอร์ดในก็หมายมั่นปั้นมือเลยครับว่าพวกเขาจะขึ้นไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพให้ได้เพื่อที่จะตามโคเวนทรีแล้วก็โรเตอร์แฮมยูไนเต็ดตามขึ้นไปแต่สุดท้ายนะครับก็เป็นวีคอมวันเดอร์เลอร์เอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดไปได้สองต่อหนึ่งสุดท้ายวีคอมเลื่อนขึ้นไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้สำเร็จนะครับส่วนออกฟอร์ดยูไนเต็ดก็ต้องอกหักแล้วก็พลาดขึ้นชั้นไปอย่างน่าเสียดายแต่ออกฟอร์ดยูไนเต็ดของบิ๊กเสือนั้นก็ไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจพวกเขาเนี่ยนำเอาความผิดหวังเป็นแรงขับที่จะพาออกฟอร์ดทีมนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ขึ้นไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพให้ได้นะครับโดยเป้าหมายเนี่ยคือการขึ้นไปเดอะแชมเปี้ยนชิพก่อนเรื่องของพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่อยว่ากันในอนาคตนะครับเพราะออกฟอร์ดทีมนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีอายุเก่าแก่นับร้อยปีและก็มีฐานแฟนบอลที่หนาแน่นแต่ว่าแทบไม่เคยจะประสบความสำเร็จเลยนะครับนอกจากการคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกครับซึ่งเป็นรายการที่ทีมใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นะครับซึ่งออกฟอร์ดเนี่ยคว้าแชมป์ได้เมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับด้วยการเอาชนะ Queen's Park Rangers ไปได้ สามศูนย์ ที่เวมบลีย์แต่มันก็นานมามากๆแล้วนะครับและในซีซั่นนี้ครับ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคาร์ล โรบินสันกุนซือที่มาจากชาร์ลตันแอตแลนติกนะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด เดินหน้าทำทีมเต็มสูบและก็ของงบเสริมทัพจากบิ๊กเสืออีกครั้งโดยในซีซั่นนี้ครับตลาดซัมเมอร์เนี่ยมีการเสริมทัพเบนจามินวัตมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์โจเอลคูเปอร์จากรินฟิลด์รวมไปถึงในการดึงคนนี้เลยครับแมตตี้เทเลอร์ครับศูนย์หน้าจากบริสตอลซิตี้คนนี้เนี่ยเป็นดาวซัลโวของทีมในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการเสริมทัพที่ถูกจุดมากสำหรับแมตตี้เทเลอร์คนนี้ครับแล้วก็มีการดึงแดนกลางอย่างชอนแคร์มาจากฮาร์ตในลีกของสกอตแลนด์ครับมีการดึงไดรันอาร์ซองการยี่มาจากมิลตันคีนส์ดอนเดริกโอเซ จากสตาร์ทเบอร์ทัวร์นะครับหรือจะเป็นแซมวินนอร์จากเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จอร์แดนโอบีตาจากเรดดิ้งและก็บรูคแมกนารีจากเซนต์แพทริกแอตแลนติกในลีกของไอร์แลนด์นะครับผมรวมไปถึงมีการยืมด้วยนะครับผมมีการยืมนักเตะเข้ามาหลากหลายทีมหลากหลายคนครับมาคัสแม็กกุนนะครับจากนอตติงแฮมฟอเรสต์เลียมเคลลี่ดึงมาจากเฟเยนูร์ดนะครับดึงมาจากลีกของฮอลแลนด์เลยทีเดียวแล้วก็มีการดึงโอริมิดโชดิโปจากควีนส์ปาร์คเรนเจอร์บารอนบาร์เกอร์จากเรนเจอร์โจเกรสันจากแบล็กเบิร์นแล้วก็เอเลตลีจากลูตันทาวน์นะครับทางด้านของคาร์ลโรบินสันเนี่ยก็หมายประมือว่าเอาวะคราวนี้ออกฟอร์ดต้องกลับไปสู่รอบเพลย์ออฟให้ได้จะต้องไปลุ้นในการเตะในรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็มาผสมผสานกับเหล่าแข้งเดิมก็ถือว่าทำผลงานได้เป็นอย่างดีครับซึ่งปีนี้เนี่ยเหล่าผู้เล่นเดิมแล้วก็เหล่าผู้เล่นใหม่เนี่ยทำผลงานกันได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยอดเยี่ยมครับอย่างที่บอกไปครับศูนย์หน้าหมายเลขเก้าของนี่ครับแมตตี้เทเลอร์กองหน้าที่ดึงมาเลยครับจากบริสตอลซิตี้ ทำไปถึงสิบเจ็ดประตูในฤดูกาลนี้ โอรามิเดโชดิโปทำไปสิบเอ็ดประตูจอชรัฟเฟิลทำไปเจ็ดประตูเจมส์เฮนลี่ทำไปหกประตูแซมลองหกประตูเอเลียตมัวห้าประตูแซมวินอลห้าประตูรวมไปถึงแดนแอคเยทำไปห้าประตูด้วยนะครับในว่าช่วงออกสตาร์ทสิบหกเกมแรกของ อ๊อกซ์ฟอร์ด ยูไนเต็ด ในฤดูกาลนี้จะชนะได้เพียงแค่สี่เกมเสมอไปสี่และก็แพ้ไปถึงแปดเกมแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับ อ๊อกซ์ฟอร์ดเนี่ยก็เร่งสปีดขึ้นมาจนจบที่หกของตารางทำให้เขานะครับคว้าโควต้าเพลย์ออฟร่วมกับแบล็กพูลซันเดอร์แลนด์และก็ลินคอล์นซึ่งทางด้านของ อ๊อกซ์ฟอร์ด ยูไนเต็ด นั้นจะเปิดคาซัมสเตเดียมต้อนรับการเยือนของแบล็กพูลก่อนนะครับในคืนวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่จะถึงนี้ส่วนเกมที่สองนะครับ อ๊อกซ์ฟอร์ดเนี่ยจะต้องไปเยือนบลูมฟิลด์โรดของแบล็กพูลซึ่งจะเตะกันในคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมและถ้าหากว่า อ๊อกซ์ฟอร์ด ยูไนเต็ด สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปได้พวกเขาจะไปเตะที่เวมบลีย์สเตเดียมอีกครั้งหนึ่งในวันที่สามสิบพฤษภาคมในเวลาสามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยนะครับจากนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า อ๊อกซ์ฟอร์ด ยูไนเต็ด นั้นจะสามารถเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้หรือเปล่าเราคงต้องมาขอให้กำลังใจอีกหนึ่งสโมสรที่มีเจ้าของเป็นคนไทยอย่างบิ๊กเสือคุณสำริดธนการชนะสุดทีมนี้กันและกันนะครับผมผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่รู้จักแต่พอได้ชื่อว่าเป็นสโมสรของคนไทยยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้กับ อ๊อกซ์ฟอร์ด ยูไนเต็ด ทีมนี้กันด้วยและกันนะครับผมคิดเห็นยังไงกับ อ๊อกซ์ฟอร์ด ยูไนเต็ด ทีมนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของ อ๊อกซ์ฟอร์ด ยูไนเต็ด ทีมคนไทยที่ผลงานสุดร้อนแรงในลีกวันเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ